คนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราแยกกันไปทำงานนะคะ เราไปสักแก้วมองหน้าทำไม
สุดๆทุกคนครับวันนี้ครับผมไปงานลิเกครับที่วัดแก้ว
ทำไม
วัดแก้วเกสร
เออ
วัดแก้วเกสรปทุมธานีครับ ของแพรวน่าจะที่สระแก้ว ของเธอไปงานอะไร
ใช่ สระแก้วเหรอ
ใช่
อยู่วัดเหมือนกันมั้ง
น่าจะอยู่วัดนะครับ
ใช่วัดวัดค่ะ
อยู่วัดเหมือนกันจังหวัดสระแก้วผมอยู่ที่ปทุมนะครับใครใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นนะครับแต่ขอบคุณมาลัย บ้าน เอส พี สองพวงเลยนะครับ สองพวงเลยนะสองพวงเลยขอบคุณมากๆเลยครับวันนี้เราแยกงานกันนะครับ แล้วก็ ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยของผม
มาลัยวนหรือเปล่าเนี่ย
อะไรนะ
มาลัยวนหรือเปล่า
มาลัยวนหรือเปล่าเหรอครับอ๋อเดี๋ยวเปิด
ถามน้องก้อยอยู่กัน
เปิดเงินบัญชีให้ดูครับผมเพราะเข้าซันแพลครับ
ถามน้องก้อยน้องก้อยว่าจะจะให้ทำใหม่ทุกรอบจริงๆเลยเหรอ
ใช่เพราะตอนนี้ก็เป็นให้น้องก้อยทำหลักๆเลยก็วันนี้ <coughs> เราแยกงานกันนะครับ
ทำสวยนะทุกวันนี้
แล้วก็สำคัญที่สุดเลยขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับวันนี้ของผมบิ๊กเกไม่มีกลุ่มปิดนะครับแต่ของแพรวน่าจะมีกลุ่มปิดก็ไปซื้อกลุ่มปิดของแพรวได้แต่ของผมไม่มีครับ
อืม ปิดนะคะ ทุกคนเข้ากลุ่มรอเลยนะเดี๋ยวในระหว่างทางเดี๋ยวเราจะไลฟ์สดจัดมินิคอนเสิร์ตในรถตู้
เออเตรียมไมค์แล้ว
ครับผม
เมื่อนั้นจัดอันพักกันอันเอาลำโพงเอาไม้ไปพักกันหลับแต่วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะจัดคอนเสิร์ตในในนี่เลย
เรียบร้อย
ครับ
อืมเข้ากลุ่มรอเลยนะคะ
ครับเจอกันครับทุกคนครับในวันนี้ครับมีสองงาน
อืม
สวัสดีพี่น้องฮาว
เห็นไหม
มาแล้วเช้าวันใหม่ที่สดใสบางครั้ง
ยินดีต้อนรับสู่บ้านพักหน่อย
ยินดีต้อนรับสู่บ้าน
เอ๊ะตบมือใส่ซาวใส่ซาวเอฟเฟกต์ด้วยนะ
ฟ้าของเราอีไปใส่มา
กลับมากับหิวเลย
กลับมาคือโซ่คือหยังแท้
โซ่หิวเข่า
เพื่อนมึงปลอดภัยดีป่ะเพื่อน เออคิงอุ่นๆอยู่
เออ
เอาได้อยู่ได้อยู่
เห็นบ่ผัวผู้ทางหลังใส่สุดเสร็จอยู่หุ่น
ใช่หรอ คือจะเซ็ตผู้เหลี่ยมดิแต่ว่า
ใส่สุดเสร็จงูเหลี่ยมแต่ เสือไม่อยู่ซื้อให้
อ้าปากจะเลยคือโบยของ
ป้าแต่ยังมากินคือมีแต่แกงกะทิกะทิแท้
เขามาเอาเขามาแต่คนไทย
อืม
คนไทยเป็นคนไทยเหรอ
ยาลูกผมมันติดเสียส่ง
เป็นยังอันหูฟังเป็นยังคือต้องอัดอยู่หูตลอดเวลาไอ้ตา
แมน ถูก
เล่นติ๊กต็อก
ผู้ขี่
เออ
ตอบไม่แต่ผู้ขี่ไม่เด็ด
เสียงในหัวกูคือดังแมงแบบว่า
เล่นติ๊กต็อกกับแกเพลงไม่เหมือนนี้
แกเพลงอีกแล้ว เอามุกไม่เนี่ยสู
บอแกอีหลี
มุกนี่เขาเฝ้าได้แล้ว
เขาเจ้าเล่นไล่แล้วเขาลองบ่ได้มันก็ติดเป็น
อ๋อ
อืมบ่คิดว่าเว้าน้ำผู้เบาเนี่ยติ
แปลกๆบ่ได้เว้า
โอ้โหนี่หรือบางกอกนะ
บักนั่นไปใส่มัน
ผู้บ่าวบ่มีผู้ใดเว้าเล่น
ไอ้ตา
ใช่ไหม
ผู้เบาบ่มีไผมาสั่น
คือรู้
เสียงมันทะลุลงมาเนาะบักดังนึง ซ่อมเพลงอย่างคือบ่มีความรักความอย่าง
นี่คุณอีเสียงเมียงเลยดิพี่น้อง
เปิดข้างบนได้ยินข้างล่าง
ไม่
อีเสียงเมียงกับอีบูม
เรื่องจริง
ขึ้นซิลู
อีเสียงเมียง เสียงเมียง อยู่ทั้งหน้ากับ
ผู้ใดสิมาตื่นเว้าน้ำเจ้าปานนี้
อยู่ทั้งหน้ากับตัว
บอกหันบังผมอยู่ตัวกูแล้วไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไปหางมาท่านได้เก่าหมอยู่
เออ ตัวแล้วก็เป็นสั่นเนาะ คนแม่เอา
หันหลังตัวเหรอพี่
หันหลังไปตัวเลย
บอกกันตลาดในตัวบ้านเนี่ย
บ่
ตัวตาเห็น
ก็จะอีบุเห็นบ่จะไปใส่ไปหาหมอจะไปใส่ไปเปิดร้านหมู จะไปใส่โอ้ยกลับไปเอาเสื้อผ้าอยู่อุดร
วันเกิดหมู่
มันเกิดหมู
บ่คือกัน
ว่าท่านในฮอดใส่อยู่บ่นางสาวคนอีบุ๋มบอกบ่คือกันจะคน
ไม่หรือว่าวันเดียว
ป้าดอีปอบฟาดอย่างมึงนี่สะดอก
วันเดียวน้องไปสามที่ได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละความสามารถ
มันจะไปสามทีจังได แต่รถมันกับบ่มีขี่
ว่าได้ไปใส่บ่มีรถ
เออ
ไปกินหมูกระทะยี่
บ่มีหมองไปสายถามเทนนี่ฉันหูดี
อืม
แต่ไปสภาพน่าจะใช่อยู่
ใครเนี่ยจะนั่งกินหมูกระทะบ้ามบ้ามมาละ
เออเขาไม่ได้ไปไหน
มันนี่กินออกกี่โผกวันเป่าอย่างมันเนี่ยกี่โผกวันสูบลมไป
ค่อยไตกับมันไงปะนั้น
ห่วยอื่นก็ว่าไงมันนั่นบ่
เอาอีหลีได้ยังอ่าน คนอย่างมัดตัวกันดอกกันเดียวเอา
ตัวหอนแฟน อีแฟนแต่อีแฟนก็บอกแต่อีแฟนก็ตื่นโต๊ะ
อีแฟนกับถือต้มฉันว่า
อีแฟนก็ตื่นโต๊ะ
แต่ว่านั่นเลยแต่อีแฟนกับถือต้มฉันว่า
ว่ามีเป็น ว่ามีของจะเป็นอะไรทั้งสิ้น
บ่มี
เจมส์กินข้าวแล้วเหรอ
ก็เป็นยังไง
ยัง
พี่กบล่ะ
ยัง
อีอีโกบา
กระโดด
อีโก อีโกบา มากรุงเทพทีไรเป็นไข้ทุกที คือโอ้ยสิว่าฟิวบอบบางอีหยังฉันว่า
น่าจะของไปนวดมาเนาะ
อืม
มันก็เจ็บ
ตำรวจ
นอนก็นอนเกินขึ้นหอสองชั่วโมงเทียหนึ่ง
คนวะ อืม
เดี๋ยวของมันเนี่ย แห้งมันอะไรแล้ว
บอกเจ้าของ
เอาไปกินสมเลยเลยได้นี่สมกบ
มันเท่าแล้ว เป็นแล้ว
เป็นแล้ว
คัน
เป็นจะเป็นเป็นจะเป็นอย่างเนี่ย
ขั้นเป็นเลย
เฮ้ยนั่ง
เอ้ย
นั่งไปหนวดแต่เธอนั่งกับไปเธอละสอง
ถ้าผัวกับวางสั่น
แต่พวกกันยังมาเนาะ
ชั่วโมง
เด้กูไม่ได้ว่าเด้อมึงได้ยินบ่
แต่ว่า แต่นางเป็นน้ำมูกเป็นหวัดด้วยแล้วก็เป็นนวดนะมันก็เจ็บ
อืม เธอคือว่าเอาฟอร์มาลินฉีดให้นางแน่
เผาโลด
อ่ะถามจริงๆเวลา
แต่มันหนวดย่ำเดี๋ยวมันเป็นแบบนี้ตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
คัน
ถามจริงๆนอนหลับลงนี่รู้สึกสวีทสวิวมีความสุขอะไรไหมเกมเวลานอนลง
มันคันเส้น
เข้าใจนะพูดได้เลย
นอนลงคืออะไรวะ
นอนด้วยกันเนี่ย
นอนกับเดดี้น่ะนะ
รู้สึกมันอยู่ในป่าช้าหรืออะไร เจมพูดได้เลยไม่เป็นไร
เฮ้ย เฮ้ยเพื่อน
โอ๊ยเอาเพื่อนกันเหมือนโอ้ ถ้านอนลงไปก็จะเหมือนในสวนนงนุชเนาะสวยหอม
เป็นนกเหรอ แมวน้ำ
โอ้ย
มีเพนกวินด้วยนะ
อืมอ่าโอเคตามนั้นบ่มีการสวีทเนาะค่ะ
เออ
แล้วก็สรุปได้ก็คืออีนี่ก็เสียงเมียง
เสียงเอง
อีบุ๋มก็เสียงเมียง
บ่มีจ้า
เอาบ่มีหยังไง
คุยกับว่าคุยบ่คุยกับว่าบ่ได้คุย
เอาบ่ได้เว้าเรื่อง คุยไผ นั่น
อิหยัง
ฉันไม่ได้เว้าเรื่องว่าคุยกับไผอยู่
เอ้ยเจ้าสิหมายถึงว่าอยากใส่ใส่หูฟังอะ
เอาแต่ว่าเสียงเมียงความหมายก็มาขีดตัว
บ่มีตัวจ้าบอกความจริงตลอด
โอ้
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ทีมงานนะครับ เดินทางไปที่จังหวัดสระแก้วนะครับ วันนี้มาสั่งกาแฟขอบคุณ
แม่โอ
แม่โอชลบุร
ขอบคุณแม่โอชลบุรีนะคะวันนี้เลี้ยงกาแฟ
ี ครับผมประสานงานมากับ
อุ้ยทำไมสวยจังเลย
พี่หมีนะฮะ ขอบคุณพี่หมีประสานงานมานะคร
ว้าวว้าวัว้าวว้าวเป็ด
บ ว้าวว้าวว้าวเป็นบ่อตัว นะครับผมเลี้ยงทั้งรถนะครับมินิบัสครับแม่โอนะครับขอบคุณแม่โอจ้า แม่โอชลบุรีแม่สั่งแล้วครับลาเต้ อ๋ออ๋อสั่งแล้วครับ ขอบคุณครับ
เต้ ผู้บ่าวห้องเต้
เมื่อคืน สวัสดีค่ะ
สวัสดีแม่ต้อย
เมื่อคืนนี่เสีย ห้องเต้เสียอุ้ยเสียเมดมือ
<laughs> น้ำหาเบิดมือบ่
น้ำเมดมือบ่เห็น บ้านนี้พ่อตอนช่วงทุ่มหนึ่งบันเฮาเสียงเฮา
เสียงเฮาก็เลยได้ยินบ่
ได้ยินผุดขึ้นไปเอา
แม่ต้อยไปน้ำเอาวัน
ไปนั่เอาไปอุ้มเอากับอีหลาบันหน้า กะลีโตนคัก อัน
ไปนอนอยู่พุ่น
เพิ่นป่วยอันแบบว่ากับ แขนขาอ่อนแรงแบบว่าถ้าถ้าได้นอนลงแล้วคือลุกบ่ขึ้น
มันบ่มีแห้ง
แม่นบ่มีแห้งลุกขึ้น
โอ้ยมันก็หลายปีแล้วเนาะ
เต้ เต้
เออ
เต้ <laughs> เอ้ยไอ้นี่โตนซาดคักหมู่บ้านเกียบไห้ บ่เห็นมัน
แม่ต้อยน้ำหาเบิดมือบ่เว้น
ตามหาเบิดมืออีหลีนี่ บัดนี้อย่าไปใส่เด้อบันบักหลาเด้อ
<laughs> เอ็นดูฮ่องเต้นะคะ
คัก
แม่ต้อยสิให้หาแล้วเมื่อวานนี่นะ บ่ได้แทนไปรีนอน
ไปหลีนอนอยู่เทิงเทิงแนวเพิ่นเคยขึ้นไปนอน เคยขึ้นไปนอนอยู่หัน
ปังปัง ไปนอนอยู่นี่ละบัดนี้
<laughs> นอนอยู่นี่ก็พอเดชอันเอาเขาห่มเขาหยัง
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูคอนเสิร์ตเสียงอีสาน เราจะไปให้รางวัลแม่นกน้อยนะครับก็คือแม่ใหญ่ แม่ไม่รู้ว่าเรามาเราไปเซอร์ไพรส์แม่กันครับ